ฮัลโหลฮัลโหล นะคะ และแล้วเราก็ มาถึง มหาวิทยาลัย
เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์จังหวัดสกลนครนะคะ ท้องฟ้า สวยมากนะคะ เห็นไหมคะทางเข้า มหาลัยนี่สวยมากเลยค่ะ มี หอพักนักศึกษานะคะ มีร้านค้า เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยมากฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ดอกอินทนิลนะคะ ดอกอินทนิลสวยมากเลยนะคะ มาเราไปตะลุยข้างในกันนะคะ เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรให้เราดูบ้างนะคะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจตั้งใจนะคะ ที่จะพา เราไปชม มหาลัยเกษตรศาสตร์กัน ไปข้างหน้าเลยลูกไปนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทางเข้าก็ใช้ระยะเวลา นานพอสมควรนะคะ ใช้เวลานานพอสมควรนะคะกว่าจะถึงทางเข้านะคะ แม่สวยขับรถมาเองค่ะขับรถมาเองนะคะอยากให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศของ สกลนครทุกมุมเลยนะคะ ทุกเช้าทุกมุมนะคะลูกข้างหน้าเลยเข้าในเขต มหาลัยแล้วนะคะ เข้าในเขต ก็จะมีโลโก้ใช่ไหมคะลูก
ค่ะใช่ค่ะ
โลโก้วิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยม.เกษตรศาสตร์โอ้โหสวยงามมาก อันนี้คือโลโก้ทางเข้านะคะ โลโก้ทางเข้านะคะ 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 ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยตรวจนะคะ เจ้าหน้าที่คอยตรวจนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจนะคะ ตรวจว่าเรามีอุณหภูมิเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ตรวจเพื่อความปลอดภัย
35.3ครับผม
35.3เราปลอดภัยไร้โควิดใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
เราเข้าไปตะลุยข้างในได้ ขอบคุณค่ะ <coughs> นะคะบรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวแม่สวยไปถึงปุ๊บ แม่สวยจะร่องดูบรรยากาศของวิทยาลัย มหาวิทยาลัยม.เกษตรนะคะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วสวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากนะคะ ขออนุญาตจอดรถตรงนี้เลยว้าว จอดอย่างแรงจอดตรงนี้เลย จอดตรงนี้เลย ไปไปไปลูกวะวิ่ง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 เราวิ่งกันเราวิ่งกัน